สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านรักโครเชต์ by ฟังฟังนะคะ วันนี้ฟังก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มาถัก สัญลักษณ์ มาเรียนรู้สัญลักษณ์ที่ใช้ในการถักนะคะ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการถักกันเลยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ก็คือเข็มโครเชต์นะคะ เข็มก็จะมีหลาย ขนาดนะคะ ที่ฟางใช้บ่อยๆก็คือจะมีเบอร์ สี่ทับศูนย์ แล้วก็ ห้าทับศูนย์ นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ไหมพรม ไหมพรมก็จะมีหลายชนิดนะคะ หลายยี่ห้อ อันนี้ก็จะเป็นไหม ไหมพรมทั่วไปนะคะ ขนาดสี่พาย ก็ที่ใช้ในงานถักตุ๊กตาแล้วก็ชิ้นงานต่างๆก็จะ คือขนาดสี่พายนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ สัญลักษณ์แรกนะคะ ก็คือสัญลักษณ์โซ่นะคะ สัญลักษณ์โซ่ ตามแพทเทิร์นเขาจะเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ จะเป็นรูป วงรีนะคะ ถ้าเกิดใครที่ ดูดูตามแพทเทิร์นหรือว่าถักตามแพทเทิร์นจากหนังสือหรือว่า ในภาพนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์โซ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือ ก็คือวิธีเรียกก็คือจะเรียกว่าโซ่นะคะ โซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สอง โซ่ที่สาม แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักโซ่กันเลยนะคะ ก็คือใช้ไหมแบบนี้ ก็เป็นไหมสี่พายนะคะ ไหมสี่พายเนี้ยจะก็จะเหมาะกับเข็ม เบอร์ห้าทับศูนย์แล้วก็เบอร์สี่ทับศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเรามาถักกันเลย ก็วิธีจับ เข็มนะคะ จะมีสองแบบนะคะ ก็คือจับแบบมีดหั่นสเต็กนะคะ แบบนี้ หรือไม่ก็จับแบบ กินตะเกียบ อ่า เรากินใช้ตะเกียบนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครถนัดแบบไหนก็สามารถจับได้ตามที่เราถนัดกันเลย ไหมนะคะ เราจะ คล้องนิ้วตามที่เราถนัดนะคะ จะคล้องแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้ พัน ไหมที่นิ้วแบบนี้นะคะ ก็ได้นะคะ เวลาใช้งานเราก็จะค่อยๆดึงดึงดึงแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก่อนที่เราจะไปถักนะคะ ก็คือวิธีการจับนะคะ เราจะจับลักษณะแบบนี้นะคะ นิ้วที่ใช้งานดึงโซ่ ดึงเส้นไหมก็จะเป็นนิ้ว นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วกลางนะคะ คือประคองชิ้นงานไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้ความให้ไหมตรงนี้ของเรามันตึงนะคะ หลายคนก็จะทำเป็นห่วงวงกลม แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้เข็มแทงเข้าไปในห่วงแบบนี้ แล้วก็ควักไหมออกมา ก็คือการล็อก หนึ่งครั้ง ล็อกไปที่หัวเข็มหนึ่งครั้ง แบบนี้ ต่อไปก็คือตวัดเข็มไปด้านหลังเส้น แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา ก็จะได้หนึ่งโซ่นะคะ โซ่ที่สอง โซ่ที่สาม โซ่ที่สี่ โซ่ที่ห้า ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ สัญลักษณ์โซ่จะเป็นพื้นฐานของการถักชิ้นงานทุกชนิดทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเรา อยากลองถักให้เราลองถักโซ่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนให้ น้ำหนักของมือของเรามันคงที่นะคะ คือจะทุกอย่างทุกส่วนจะสัมผัสกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือหรือขวามือ ก็จะสัมผัสกัน ก็จะได้โซ่แบบนี้ออกมานะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นสัญลักษณ์ถัดไป เราจะต้องถักโซ่ก่อนทุกครั้งนะคะ โอเค เมื่อกี้เราถักโซ่จบไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการถักสัญลักษณ์ X นะคะ ตามแพทเทิร์นเขาจะเขียน X แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดในในหนังสือหรือว่าในรูปภาพนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ก็จะเป็น X รูปแบบนี้เลย วิธีเรียกชื่อก็เรียกชื่อ X นะคะ ก็คืออตามภาษาเขียนหรือว่าตามในหนังสือก็เรียกว่าควักธรรมดานะคะ ก็จะออกอลักษณะที่ถักออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยนะคะ สัญลักษณ์ที่สองนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ X นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้น X หรือว่าขึ้นชิ้นงาน เราก็จะต้องถักโซ่อีกแล้วนะคะ มาถักกันเลย หนึ่ง สอง สี่ ฟางจะถักให้สิบหลักก่อนนะคะ สมมุติว่าเราจะใช้ถัก ก็คือจะใช้หลักในการถักทั้งหมดสิบหลักนะคะ ก่อนที่เราจะถัก X นะคะ เราจะต้องขึ้นโซ่ ก่อนหนึ่งครั้งก็คือให้เรา กดตรงที่หลักที่สิบไว้แล้วก็ถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้โซ่มาหนึ่ง ต่อไปเราจะถัก X ให้เราข้ามโซ่สุดท้ายตรงนี้นะคะ มาถักหลักที่สอง นี่แบบนี้นะคะ ก็คือข้ามหลักนี้มาถักหลักนี้ การถัก X นะคะ ก็จะ ทำแบบนี้ทุกครั้ง แทงเข็มเข้าไปใน ห่วงนะคะ แล้วก็ควักเอาดึงไหมขึ้นมา ให้ได้สองห่วงแบบนี้ พันหัวเข็ม ตวัด ลอดสองห่วงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แทงเข็มลงไป ตวัด ดึงขึ้น เพื่อนๆมาถักไปพร้อมๆกันได้นะคะ งานโครเชต์ก็เป็นอาชีพเสริม อ่า เป็น งานที่เราสามารถทำเป็น อ่า หารายได้ อ่า ที่บ้านได้นะคะ สามารถถักชิ้นงานโพสต์ขายตาม Facebook Instagram หรือว่าเราสามารถขาย อ่า ตาม ที่ทำงานหรือว่าตลาดได้อย่างเงี้ยนะคะ ตั้งแล้วก็ ขายบางทีชิ้นงานของเราสะดุดตาลูกค้า ลูกค้าก็ จะ มันเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ ก็จะเป็น อ่า งานตามฝีมือของเราเองนะคะ ก็ได้สัญลักษณ์ X แล้วนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ ค่ะ สัญลักษณ์ถัดไปนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ T นะคะ สัญลักษณ์ T นะคะ ก็จะเขียนแบบนี้ ตามแพทเทิร์นในหนังสือนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เหมือนตัว T เลยนะคะ ให้เราจำง่ายๆนะคะ ภาษา อ่านนะคะ หรือว่าภาษาใน บางคนก็จะจำ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ บางคนก็จะ เห็นในหนังสือเขาจะเขียนว่า หนึ่งทับสอง พอคอน พอหนึ่งคอหนึ่ง ตรงแบบนี้จะจำยากนะคะ ชื่อจะยาวนะคะ ก็จำง่ายๆว่า T นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าการถัก T จะเป็นยังไงนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขึ้นโซ่เหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมดสิบโซ่นะคะ ก่อนที่เราจะถักชิ้นงานที่เป็นรูปสัญลักษณ์ T นะคะ ให้เราถักโซ่ก่อน พอได้หลักตามที่ตาม pattern แล้วนะคะ สมมติว่า pattern ให้ถักสิบโซ่นะคะ ต่อไปก่อนที่เราจะขึ้น T นะคะ ทุกทุกครั้งเลยนะคะ เราจะถักโซ่ไปอีกสองครั้งนะคะ แบบนี้ เราจะมาถักหลักที่สามนะคะ ถัดจากหัวเข็ม วิธีการถัก T ก็คือให้พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงในหลักที่ ที่สาม ดึง ดึงเข็ม ดึงไหมขึ้นมาให้ได้สามห่วงแบบนี้ พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง ถอดทั้งสามห่วงออกให้หมดพร้อมกันแบบนี้นะคะ ก็จะได้สัญลักษณ์ T แล้วนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกช้าๆนะคะ หลักสุดท้าย ตรงนี้จะแทงยากนะคะ เพราะว่ามันมัน มันแน่นนะคะ ได้แล้ว สัญลักษณ์ T นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู แตกต่างจากสัญลักษณ์ X นะคะ เมื่อกี้ถัก เดี๋ยวให้ดูสัญลักษณ์ X นะคะ จะแตกต่างนะคะ T ก็จะสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ อันนี้คือ T อันนี้คือ X นะคะ เวลาถ้าเราเห็นชิ้นงานแล้วเราจะจำได้ว่าอันไหนคือสัญลักษณ์ T และ X นะคะ จะมี ก็คือ X ตรงที่เราพันหัวเข็มนะคะ ตรงนี้จะมีจะมีเกลียวนะคะ ตรงนี้จะไม่มีเกลียว นะคะ แล้วก็ X เราจะขึ้นโซ่แค่หนึ่ง T ขึ้นสองนะคะ ต่อไป แล้วก็มาดูสัญลักษณ์ถัดไปกันเลยนะคะ สัญลักษณ์ถัดไปก็คือสัญลักษณ์ F นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือภาษา <laughs> อันนี้คือตัวอ่านนะคะ เดี๋ยว โทษนะคะ อ่า สัญลักษณ์ F จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนตัว T เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็วิธี อ่า อ่า ถ้าอ่านในแพทในหนังสือก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ เดี๋ยวนะคะ พอ พอหนึ่งคอธรรมดานะคะ พอหนึ่งคอธรรมดา แต่ถ้า T จะมีหนึ่ง หนึ่งทับสอง อันนี้คือพอหนึ่งคอหนึ่ง ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งควักธรรมดานะคะ งง อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะคะ เราจำแค่ T กับ F นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะขึ้นโซ่ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะถักสัญลักษณ์ต่างๆ ฟางถักมาสิบโซ่นะคะ อ่ะ โซ่ที่สิบก็คือโซ่นี้ กดให้แน่นไว้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้น F แล้วนะคะ ให้เราถักโซ่ไปอีกสามครั้ง ก่อนจะขึ้นการถัก F ต้องขึ้นโซ่สามครั้งทุกครั้งนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เหมือน เหมือน T เลยนะคะ แทงเข็มลงไปในหลักที่สี่ ถัดจากหัวเข็ม ควักไหมขึ้นมา ให้ได้แบบนี้ เวลาดึงนะคะ เราไม่ต้องดึงขึ้นสูงมากนะคะ ให้เราดึงเหมือน เหมือนเป็นจังหวะของมือเรานะคะ ดึงขึ้นมาแค่พอประมาณนะคะ ให้เท่าๆกับโซ่สามหลักนี้นะคะ พันหัวเข็ม หนึ่งครั้ง ดูวิธีตอนที่ฟางจะถอดห่วงนะคะ ถอดถอดห่วงแค่สอง สองห่วงนะคะ ให้เหลืออีกสองห่วง พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง ถอดห่วงทั้งหมด อันนี้คือสุดท้ายก็คือให้ถอดทั้งหมดทั้งสองห่วงออกมา ต่อไปจะถักให้ดูช้าๆนะคะ เป็นการถัก F การถัก F ก็คือจะเป็นการถัก ให้สัญลักษณ์ ให้ตัว ตัวชิ้นงานนะคะ มัน มันจะคลายตัวแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ คือถักงานที่หลวมนะคะ ไม่ ไม่ถักแน่นนะคะเวลาจับเข็มเราก็จับเบาๆนะคะ ไม่ต้องจับแรงหรือว่ากดอะไรนะคะ จะทำให้ชิ้นงานออกมาสม่ำเสมอนะคะ สวยงาม ก็เสร็จแล้วนะคะ สัญลักษณ์โซ่นะคะ จะแตกต่างจาก T นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า T กับโซ่แตกต่างกันยังไง T ก็จะไม่สูงมากนะคะ แต่สัญลักษณ์โซ่ F นะคะ ก็จะสูงขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือจะขนาดจะแตกต่างกันนะคะ T ก็จะแน่นดูแน่นขึ้นมานะ โซ่ก็จะดูแบบว่ายืดยืดหยุ่นนะคะห่างๆคลายตัวนะคะ แต่ถ้า X ก็ยิ่งแน่นนะคะ เห็นไหมคะ สามลักษณ์สัญลักษณ์นี้ก็จะแตกต่างกันนะคะ แบบนี้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่ก็มาลองถักกันดูได้นะคะ ก็อาจแรกๆอาจจะไม่ไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนอาจจะบอกว่ายากไปหรือเอ่อคือแบบว่างานถักโครเชต์จะให้แบบเอ่อคือเขาว่าอะไรแบบที่ทำมาจากคนใจร้อนเป็นคนใจเย็นได้นะคะ จากที่แบบว่าทำอะไรได้แบบว่าแป๊บหนึ่งก็คือเป็นคนที่สมาธิสั้นเนี้ยก็มาฝึกสมาธิฝึกไปพร้อมๆกันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครดูจนจบคลิปนะคะ ติดตามมาตั้งแต่คลิปต้นๆแรกๆที่ฟางสอนถักนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับฟางด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ